ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ CBR 500R4 เปิดตัวพร้อมกันกับ CB 500 Super 4 ที่งานฉงชิ่งมอเตอร์โชว์ระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 กันยายน พศ 2568 รูปโฉมดีไซน์ของมันนั้นจะคล้ายคลึงกับ CBR 250RR ผสมผสานกับ CBR 500R ให้ความเป็นซุปเปอร์สปอร์ตที่โฉบเฉี่ยว แฮนด์จับช็อคอัพไม่ต้องก้มหลังมากเกินไป ขี่สบายๆ สไตล์ Honda พื้นฐานเครื่องยนต์ชุดเดียวกันกับ CB 500 Super 4 ในแบบ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง 502 ซีซี จากกระแสข่าวลือภายในงาน ทาง vbike.net ได้บอกว่ามันอาจจะมีแรงม้าที่สูงถึง 80 แรงม้า ถ้าเปรียบเทียบกับ ZX-4R ของคาวาซากิที่ทำได้ 77 แรงม้า ก็ถือว่าใกล้เคียงกัน ถ้าเปรียบเทียบกับ CBR 650R ที่ผลิตจากเมืองไทยส่งไปขายทั่วโลกจะมี 95 แรงม้า ก็อยู่ในวิสัยที่ Honda จะสามารถทำได้ครับ รอการประกาศอย่างเป็นทางการจาก Honda อีกครั้งหนึ่ง ว่าเจ้า CBR 500R4 จะมีแรงม้าเท่าไหร่ จุดที่มีการพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ การใช้คันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire และมีการปรับปรุงระบบ E-Clutch ใหม่ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นว่า E-Clutch ชุดใหม่นั้น ย้ายมาอยู่ด้านซ้ายของเครื่องยนต์ ออกแบบให้มีความกระชับและบีบแคบ ไม่ล้นออกมานอกตัวรถเหมือนกับ E-Clutch ชุดแรกที่อยู่ทางด้านขวาของเครื่องยนต์ หน้าจอเรือนไมล์ TFT ขนาด 5 นิ้ว เป็นหน้าจอมาตรฐานที่ Honda ใช้กับหลากหลายรุ่น ช็อคอัพหน้าเป็นแบบ Upside Down ของ Kayaba หรือ KYB ไม่ใช่โชว่าเหมือนที่เคยเป็นมา ช็อคอัพหลังเดี่ยว Pro Link พร้อมสวิงอาร์มอลูมิเนียม ดิสเบรกหน้า Radial Mount 4 ลูกสูบต่อข้างของ Nissin ABS 2 Channel ทั้งหน้าและหลัง ก็จะเห็นได้ว่าการพัฒนาเครื่องยนต์บล็อกใหม่ 4 สูบเรียงของ CBR 500R4 และ CB 500 Super 4 นั้น จะแตกต่างไปจากเมืองไทยของเราในตระกูล 500 ซีรีส์ที่เป็นแบบ 2 สูบเรียง ก็ไม่แน่ครับว่า ถ้าหากการผลิตจากประเทศจีน ไม่สามารถส่งไปขายที่อเมริกายุโรปได้จากกำแพงภาษีที่ถูกขวางกั้น หรือปรับให้ภาษีสูงขึ้น Honda Motor อาจจะพิจารณาให้ไทยเราเป็นฐานการผลิตเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 500 ซีซีบล็อกใหม่นี้อีกหนึ่งซีรีส์ก็เป็นได้ เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ